แตนฟังพี่นะ เราหย่ากันเถอะ พี่อยากจะไปบวช
ไม่นะพี่พงษ์ พี่พูดเล่นใช่ไหม
ไม่แตน พี่คิดดีแล้วว่าพี่จะบวช พี่ไม่อยากให้ตัวเองมาวุ่นวายกับทางโลกอีก
ทำไมพี่พงษ์ถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ แล้วอะไรกัน ที่ทำให้พี่พงษ์เปลี่ยนไป
แตน
จ๋า
เตรียมสำรับกับข้าวให้พี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วจ้ะแตนเตรียมข้าวกับข้าวขนมแล้วก็ผลไม้ตามที่พี่พงษ์สั่งเรียบร้อยจ้ะ
ดีเลยจ้ะ งั้นเดี๋ยวเรามาอธิษฐานด้วยกันนะจ๊ะ
อ่ะได้จ้ะ
มาอ่ะจับ อืม
เออแล้วนี่พี่พงษ์จะกลับตอนไหนอะจ๊ะ
พี่ก็ยังไม่รู้เลยอะแตน พี่กะว่าจะนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรมที่วัดต่ออะจ้ะ
จ้ะแตนจะได้เตรียมกับข้าวถูกอะ
งั้นเอางี้นะจ๊ะแตน เดี๋ยวพี่จะโทรบอกแตนอีกทีนึงว่าพี่จะนอนค้างที่วัดหรือเปล่า
ได้จ้ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ทัน
จ้ะ ฉันนี่เลือกคนไม่ผิดจริงๆเลยนางแตน ได้ผัวธรรมะธรรมโมชอบเข้าวัดทำบุญ เห็นแล้วปลื้มใจจริงๆ
แตน ดูสิว่าพี่พาใครมาด้วย
อ้าวลุงเปียก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
ก็ที่ไม่เจอกันนานน่ะเพราะเดี๋ยวนี้เองไม่ไปวัดเลยไง ถ้าเองไม่ไปแล้วก็เองจะเจอข้าได้ไงล่ะ
อืมก็เดี๋ยวนี้หนูมีงานเช้าทุกวันเลยค่ะเลยหาเวลาไปวัดไม่ได้เลยอ่ะ
ข้าก็ไม่ได้ว่าเองหรอกนางแตนข้าก็แค่แซวเองเล่นเฉยๆ
ลุงเปียกอ่ะก็ยังขี้เล่นเหมือนเดิมเลยนะแตน
ใช่ค่ะเออนี่ลุงเปียกคะเดี๋ยวยังไงอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ
จะดีเลย นี่ข้ามาก็จะคุยเรื่องกระถินแกะไอ้พงมันนะ แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวข้าก็กลับละ
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง อยู่ทานข้าวด้วยกัน กินไปคุยไปด้วยก็ได้นี่ครับ
เออ มาถ้าไม่เป็นการรบกวนเองทั้งสองคน กินไปคุยไปก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> ดีเลยค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
นั่งเลยครับ
อืม
ค่ะ
เออ
แตนตักช้อนให้นะคะ อันนี้ค่ะ
แม่มีของโปรดข้าด้วยนะเนี่ย
<laughs> ลองชิมดูนะคะ พี่พงษ์ เราไม่ได้หวานกันมาตั้งนานเท่าไหร่แล้วนะ คืนนี้เรามาหวานกันหน่อยดีไหม
แตน พี่ว่าวันนี้เนี่ยพี่จะไปสวดมนต์นั่งสมาธิที่ห้องพระคงหวานกับแตนไม่ได้หรอก เอาไว้วันหลังนะแตนอีกอย่างเนี่ยพี่ก็เหนื่อยด้วย พี่ไปก่อนนะ
อะไรกันเนี่ยพี่พงษ์แตนขอพี่พงษ์ทุกคืนพี่พงษ์ไม่เคยให้แตนเลย พี่พงษ์ไม่รักแตนแล้วใช่ไหม
แตน แตนอย่ามาหาเรื่องทะเลาะกับพี่ได้ไหม พี่อ่ะอยากให้ร่างกายและจิตใจของพี่มันสงบ ไม่อยากให้ใครเอาเรื่องไม่ดีมาใส่หัวพี่ พี่ไม่อยากเครียด
ได้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะคืนนี้พี่ก็นอนที่ห้องพักนั่นแหละไม่ต้องมานอนกับแตนออกไปเลย
แตน
ไป โถ่ย
แตน แตน
ว่า
อาหารเช้ากาแฟและขนมของพี่ล่ะ
ไม่มี
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่มีอ่ะปกติแตนก็ทำให้พี่ทุกวันนะ
ที่ไม่มีก็เพราะไม่ได้ทำ ที่ไม่ทำก็เพราะไม่อยากทำ
เอ้าแตน
โอ๊ยพี่พงษ์ปล่อยแตนนะแตนเจ็บ
แตน ทำไมแตนถึงต้องทำขนาดนี้เลยอ่ะ แตนโกรธพี่เรื่องอะไรอ่ะแตนบอกพี่สิ อ๋อ สงสัยต้องเป็นเรื่องเมื่อคืนแน่เลย ทำไมอ่ะแตน มันต้องการขนาดนั้นเลยเหรอ แตน พี่อ่ะเป็นคนธรรมะธรรมโมนะ พี่ไม่อยากยุ่งเรื่องแบบนั้นอีกแล้ว นี่แตนถ้าเธอไม่ไหวอ่ะ เธอก็ไปตามแฟนเก่าเธอมาสิ
พี่พงษ์ พี่พงษ์พูดอะไรออกมาพี่พงษ์รู้ตัวไหม พี่พูดแบบเนี้ย พี่ดูถูกศักดิ์ศรีผู้หญิงอย่างแตนมากเลยรู้ไหม พี่พูดแบบเนี้ย เหมือนพี่ไม่รักแตน ไม่ห่วงความรู้สึกแตนเลย
ใช่แตน แตนฟังพี่นะทุกอย่าง ที่มนุษย์เราต้องการน่ะล้วนแล้วแต่เป็นกิเลสตัณหาทั้งนั้น พี่ ปล่อยวางและปลงทุกอย่างแล้ว แตนเข้าใจพี่เถอะ นะ
แต่แตนก็อยากได้พี่พงษ์คนเดิม คนที่แตนเคยรู้จัก คนที่แตนเคยรักกลับมา
แตนแตนไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรกันเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ใจเย็นๆ เกิดอะไรขึ้นมาพงษ์
ไม่มีอะไรหรอกครับลุง ผมขอตัวไปวัดก่อนนะครับ อยู่บ้านน่ะมันรู้สึกร้อนๆยังไงก็ไม่รู้
เออเออเดี๋ยวข้าไปก่อนนะพอดีข้ามีนัดคุยกับหลวงพ่อ ไอ้พงษ์รอก่อนดิข้าไปด้วย
ทำไมพี่พงษ์ถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ แล้วอะไรกัน ที่ทำให้พี่พงษ์เปลี่ยนไป พี่พงษ์ พี่พงษ์หายไปไหนมาตั้งหลายวันอะแต่เป็นห่วงพี่พงษ์มากเลยรู้ไหม
พี่ก็อยู่วัดกับลุงเปียกนี่แหละ ให้เวลากับตัวเอง อยากอยู่กับตัวเอง คิดนู่นคิดนี่ หาคำตอบให้กับชีวิต
แล้ว พี่หาคำตอบได้ไหม
ได้สิ แตนฟังพี่นะ เราหย่ากันเถอะ พี่อยากจะไปบวช
อะไรนะ ไม่นะพี่พงษ์ พี่พูดเล่นใช่ไหม
ไม่แตน พี่คิดดีแล้วว่าพี่จะบวช พี่คิดมาหลายวันแล้วด้วย ตัดสินใจดีแล้ว พี่ไม่อยากให้ตัวเองมาวุ่นวายกับทางโลกอีก ปล่อยพี่ไปเถอะ เราหย่ากันเถอะนะแตน
ไม่อะ ไม่นะพี่พงษ์ พี่พงษ์จะบวชพี่พงษ์ก็บวชไปสิ ไม่เห็นต้องหย่ากับแตนเลยอะทำไมต้องหย่ากับแตนด้วยอะแตนไม่เข้าใจอะ
แตน ที่พี่จะหย่า ก็เพราะว่า พี่อยากจะตัดพันธะทางโลกให้หมดสิ้น จะได้ไม่ต้องห่วงอะไรอีก แตนเข้าใจพี่นะ แล้วพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าแตนไปทำงาน พี่จะเข้ามาเก็บของของพี่บริจาค พี่ไปก่อนนะแตน
พี่พงษ์แตนรักพี่พงษ์นะ
ไม่แตน พี่ตัดสินใจดีแล้ว
ไม่พี่พงษ์พี่พงษ์ แตนอยู่ไม่ได้อะแตนไม่มีพี่พงษ์อะ ไปไว้ไหนนะ ทำไมขี้ลืมอย่างนี้นะนางแตน แกจะคิดถึงเรื่องที่ผัวขอหย่าจนเสียงานเสียการแบบนี้ไม่ได้นะแตน อืม อยู่ไหนนะ ก็ไม่มีอ่ะ ไปไว้ไหนนะ โอ้ย คิดออกแล้วเอาเอกสารไปไว้ไหน
ลุงขอบใจพงษ์มากนะที่ทำทุกอย่างให้ลุง
ครับ
อืม มีความสุขไหมครับ
มีสิครับ
<laughs> เออแล้วตกลงพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อได้ล่ะ
ต้องบอกว่าเราจะไปสวดมนต์วัดไหนกันต่อดีกว่า
อืม แต่อย่าให้นางแตนมันรู้เข้าใจไหม
อืม ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าวันนี้เขาไปทำงาน
อืม อ่าดีเดี๋ยวเอากัน
พี่พงษ์
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะ
เออ
เออแตน คือพี่อธิบายได้นะ
ไหนไหนพี่พงษ์บอกว่าพี่พงษ์จะไปบวช แล้ว นี่พี่พงษ์กับลุงเปียก อี อะไรกันเนี่ย
แตน แตนฟังพี่ก่อนนะ พี่อธิบายได้
เออก็ไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะ ก็บอกความจริงเขาไปเลยสิพงษ์
ความจริง ความจริงอะไรอะ นี่พี่พงษ์บอกแต่มานะว่าความจริงอะไร
ความจริงก็คือว่า ฉันกับพงษ์เนี่ยกำลังคบกันอยู่
อะไรนะ นี่ พี่พงษ์กับลุงเปียกนี่นะคบกัน นี่ลุงเปียก อย่าบอกนะว่าลุงเป็น
เป็นเกย์ ใช่ ฉันเป็นเกย์ แล้วพงษ์ก็กำลังเปลี่ยนรสนิยมมาเป็นเกย์แบบฉันเรียบร้อยแล้ว
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้ ไม่จริงใช่ไหมคะพี่พงษ์
จริงจะแตน พี่ พี่ไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่างแตนแล้ว
พี่พงษ์ ถึงว่าทำไมแตนขอมีอะไรด้วยพี่พงษ์ถึงไม่ให้แตน ที่พี่พงษ์ไปวัดเป็นประจำ ก็เพื่อ ไปเจอกับลุงเปียก แล้วที่พี่พงษ์ขอหย่ากับแตนเพื่อไปลาบวชเนี่ย ก็เป็นเรื่องหลอกลวงใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ที่พี่จะหย่า เพราะว่าพี่จะไปอยู่กับลุงเปียก
ทำไมอะพี่พงษ์ ฉันมันไม่ดีตรงไหนอะพี่ถึงเปลี่ยนรสนิยมไปชอบไอ้เกย์เท่านี้ด้วยอะ ฉันจะไม่โกรธพี่เลยนะ ถ้าพี่บอกกับฉันตรงๆอะแต่เนี่ย พี่หลอกฉันมาตลอดอะพี่ทำเหมือนฉันเป็นควายอะ
แตน พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะแตน
ไม่ต้องมาขอโทษ แตนว่ามันคงไม่มีประโยชน์แล้วล่ะค่ะ พี่ตั้งใจจะเลิกกับแตน พี่ตั้งใจจะขอหย่ากับแตน ได้ แตนจะหย่ากับพี่ แต่บ้านหลังเนี้ย เป็นสินนอกสมรส เชิญคุณสองคนออกไปจากบ้านแตนได้เลย ออกไป ออกไปสิ ฉันไม่ออกไปไงเราออกไป ไป
ไปไปก็ได้
ออกไปออกไป ออกไป
บอกแล้วให้ไปหาโรงแรมไม่เชื่อ
ทำไมพี่พงษ์ต้องหลอกแตนด้วย ทำไมพี่พงษ์ต้องทำให้แตนโง่เหมือนควาย ทำไมผัวฉันไม่เป็นเมียเขา
อืมพงจ๋าลุงกลับมาแล้วจ้ะ นี่ เฮ้ย นี่แกเป็นบ้าอะไรวะไอ้พง
ลุงกลับมาก็ดีแล้วผมจะจัดการกับลุง
เฮ้ย เอ็งจะทำอะไรข้าวะไอ้พง
ลุงรู้ไหมลุงกำลังจะฆ่าฉันนี่ตายทั้งเป็น
เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะไอ้พงข้าไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่เข้าใจ ลุงกำลังจะทำให้ฉันตายทั้งเป็นฉันติดโรคติดต่อจากลุง
เป็นไปไม่ได้ เอ็งไม่มีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ข้ามั้งไอ้พง
ทำไมลุงพูดอย่างนี้อ่ะ ตั้งแต่ฉันเลิกกับแตนไป ฉันก็อยู่กับลุงคนเดียวตลอด ไม่เคยไปนอนกับใครถ้าไม่ติดจากลุงแล้วผมจะติดจากใคร
ไม่ ข้าไม่เชื่อ เอ็งอย่ามาหลอกข้าเลยวะ
ไม่เชื่อลุง ลุงไม่เชื่อเหรอ ลุงดูนี่ดิ ลุงเอาไปดู
ไม่ ไม่จริง ไม่ ถ้าแกเชื่อว่าแกติดจากฉัน แกก็ออกไปจากบ้านข้าเลย ไป
ไปอยู่แล้วลุงลุงไม่ต้องมาไล่ฉันหรอก
เออแกไปแล้วแกไม่ต้องกลับมาอีกนะไอ้พงษ์ นี่เราจะเป็นหรือเปล่าวะ ไม่นะ ไม่เป็น นี่ผลตรวจมันต้องผิดแน่นอน ไม่เราไม่เชื่อมัน